สวัสดีนะคะ นักเรียนอันนี้ก็จะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัดมวลอะตอมสัมพัทธ์นะคะก็จะเป็นโจทย์ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 และข้อที่ 5 นะคะ หวังว่านักเรียนจะทำโจทย์ได้ค่ะ ข้อ 3 ค่ะธาตุ B 2 อะตอม มีมวลเท่ากับ 2.30 คูณ 10กำลัง23 กรัม จงหามวลอะตอมสัมพัทธ์ของ B ในการเข้าสู่หามวลอะตอมสัมพัทธ์ของ B อะค่ะจำเป็นจะต้องใช้ B แค่ 1 อะตอม อันนั้นเริ่มต้นเลยก็คือเราเอา B 2 อะตอมตัวนี้มาทำการหารซะให้เหลือแค่อะตอมเดียวค่ะ เมื่อเหลือ1อะตอมแล้วเนี่ยก็สามารถแทนค่าได้เลยนะคะมวลอะตอมสัมพัทธ์ของ B จะเท่ากับ 1.15 คูณ 10กำลังลบ23 กรัม ส่วนด้วย 1.6 คูณ 10กำลังลบ24 กรัมค่ะคำตอบก็จะออกมาอยู่ที่ 6.93 กรัมค่ะไม่ขอโทษค่ะไม่มีหน่วยนะคะมวลอะตอมสัมพัทธ์จะไม่มีหน่วยนะคะนักเรียนเพราะว่ามวลจริงๆเนี่ย 1.15 เนี่ยเขาก็จะมีหน่วยเป็นกรัม ส่วนเลข 1.66 เนี่ยก็จะมีหน่วยเป็นกรัม กรัมกับกรัมก็ตัดกันได้ ก็จะเหลือ 6.93 ค่ะ เท่านั้นค่ะ ข้อ 4 ค่ะ ทองคำมีมวลอะตอมสัมพัทธ์ 197 นะคะ ทองคำ 5 อะตอมหนักกี่กรัม ข้อนี้นะคะจำเป็นจะต้องเข้าสูตร แล้วก็หามวลอะตอมเนี่ยของเขามาเนี่ยเพียงแค่ 1 อะตอมก่อน แล้วค่อยคูณ 5 ภายหลังนะคะ ก็แทนค่าเลยค่ะนะมวล Au 1 อะตอมนะคะ มีค่าเท่ากับมวลอะตอมสัมพัทธ์คูณด้วยเลข 1.66 คูณ 10กำลัง24 นะคะคำตอบจะออกมาอยู่ที่ 197 คูณ 1.66 คูณ 10กำลัง24 กรัม แล้วก็เปลี่ยนจาก Au 1 อะตอมมาเป็น Au 5 อะตอมค่ะ ก็จะคูณ 5 เข้าไปค่ะคำตอบก็อยู่ที่ 5 คูณ 1.97 คูณ 1.66 คูณ 10กำลัง24 กรัมนะคะนักเรียนสามารถที่จะตอบค้างแบบนี้ก็ได้ หรือเอา 5 คูณ 197 เข้าไป ก็จะได้คำตอบเหมือนกัน ข้อ 5 นะคะธาตุ X 3 อะตอม มีมวลเป็น 2 เท่าของธาตุคาร์บอน 5 อะตอม จงหามวลอะตอมสัมพัทธ์ของ X และมวลของ X 1 อะตอม ถ้าธาตุคาร์บอนมีมวลอะตอมสัมพัทธ์เท่ากับ 12 ข้อนี้นะคะจำเป็นจะต้องค่อยๆนั่งไล่ดูโจทย์ก่อน ส่วนแรกของโจทย์เนี่ยมีประโยชน์มากนะคะธาตุ X 3 อะตอมเนี่ยมีมวลเป็น 2 เท่าของคาร์บอน 5 อะตอม ครูก็จะเขียนเป็น 2 เท่าก็คือ 2 คูณกับมวลคาร์บอนนะคะ 5 อะตอมค่ะ แล้วครูก็นะคะจะทำให้ x 5 อะตอมเนี่ยเหลืออะตอมเดียว ด้วยการหาร 3 ค่ะ เสร็จแล้วครูก็จะทำการแทนค่าค่ะ ก็จะเป็น 2 คูณนะคะมวลอะตอมสัมพัทธ์เท่ากับ 12 ก็จะเป็น 2 คูณนะคะ 12 คูณ 5 คูณ 1.66 คูณ 10 24 ค่ะ แล้วก็หารด้วย 3 นะคะ ข้อนี้ก็คือนักเรียนจะต้องแปลออกเนาะว่าการที่สื่อว่าคาร์บอนมีมวลอะตอมสัมพัทธ์เท่ากับ 12น่ะแปลว่านะคะเขาจะมีมวลอะตอมเท่ากับ 12 คูณ 1.66 คูณ 10 24 อะตอมไอกรัมนะคะ แต่ว่าที่นี้มันมี 5 อะตอมก็เลยต้องมีการคูณ 5 เข้าไปค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับเบื้องต้นที่เรียนต้องมีค่ะ ต้องได้ก่อน ต่อมานะคะเราจะคำนวณต่อค่ะเพราะโจทย์เราอยากได้มวลอะตอมสัมพัทธ์ของ x และมวลของ x 1อะตอมค่ะ อันนั้นมวลอะตอมสัมพัทธ์ของ x ก็จะมีค่าเท่ากับนะคะเลขตะกี้เลยนะคะเลขคิดเลขได้เป็น40คูณ 1.66 คูณ 10 24ค่ะแล้วก็หารนะคะ 1.66 คูณ 10 24ตัดกันไปเหลือ40ค่ะ มวลอะตอมสัมพัทธ์เท่ากับ40นะคะแล้วถ้าถามว่ามวลของ x 1อะตอมมีค่าเท่าไหร่ ก็มีค่าเท่ากับ40คูณ 1.66 คูณ 10กำลัง24ค่ะกรัม